สวัสดีครับผม ซี เอ็ม Chaiya นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมที่ดินตำบลสะลวงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นพื้นที่นานะครับ มีวิวภูเขาสวยๆนะครับ ตรงนี้ ก็ด้านหน้าก็ติดลำเหมืองนะครับ แล้วก็อยู่ในแหล่งชุมชนอยู่นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินไปข้างล่างนะครับ ครับ น้ำดีดินดีนะครับ ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับลำเหมือง ก็เป็นเนินสโลปลงมาแล้วก็จะเป็นที่นานะครับ ก็ช่วงนี้กำลังจะปลูกข้าวอีกแล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะมีอยู่สามไร่นะครับ ไปถึงสีดำๆนู่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมอยู่นะครับ ว่าสุดแปลงตรงไหน พื้นที่นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเนินขึ้นนะครับ ช่วงหน้ากว้างก็ประมาณ สี่สิบ เมตรได้นะครับ พื้นที่สามไร่นะครับ ต้องการขายยกแปลงไร่ละ เจ็ดแสน บาทนะครับ ก็พื้นที่ก็ตรงคันนานะครับ คันนานะครับ แล้วก็ไปถึงแนวคันนานี้นะครับ ก็แนวพื้นที่ก็ตามแนวคันนาตรงนี้เลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราเห็นเป็นหมู่บ้านทั้งหมดเลยนะครับ เป็นชุมชนใหญ่ ตรงนี้มีไฟฟ้าน้ำพร้อมนะครับ เอกสารเป็นโฉนดคุดแดง ตำบลสะลวง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ โซนแถวนี้ก็จะเป็นบ้านพักอยู่อาศัย แล้วก็มีร้านอาหาร ร้านกาแฟ แล้วก็พวกรีสอร์ทนะครับการเดินทางก็สะดวกนะครับ ตรงนี้เข้ามาจากเส้น หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ วิ่งเส้น สามศูนย์ศูนย์เก้า แม่ริมสะลวงนะครับ พื้นที่ก็ถึงแนวหลักพอดีเลยนะครับ ถึงแนวหลักพอดีนะครับ แนวนี้ก็เอาง่ายๆเลยครับก็คะนาที่ผมยืนนะครับตรงนี้ แล้วก็หนึ่งคะนาสองคะนาสามคะนานุ่นนะครับ ก็ความกว้างของพื้นที่ สามไร่นะครับตำบลสะลวงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ต้องการขายไร่ละ เจ็ดแสน บาทนะครับ มีวิวภูเขานะครับแล้วก็ถ้าปลูกข้าวเสร็จนี่ก็น่าจะเป็นวิวทุ่งนาเขียวขจีเต็มเลยนะครับ ก็พื้นที่ก็มาถึงตรงนี้นะครับ ด้านข้างด้านข้างนะครับ ถือว่าวิวสวยมากนะครับและราคาไร่ละ เจ็ดแสน ราคายังต่อรองเจ้าของได้โดยตรงนะครับตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ห่างตัวเมืองเชียงใหม่ก็สามสิบสองกิโลเมตรนะครับ เหมาะจะทำบ้านสวนนะครับบ้านพักต่างอากาศบ้านอยู่อาศัยได้เลยนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับโซนข้างบนนี้ก็จะเป็นบ้านชาวบ้านบ้านคนต่างจังหวัดนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับตรงนี้ สำหรับท่านที่สนใจลองติดต่อสอบถาม รายละเอียดมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ ซี เอ็ม แล้วก็สองสี่ตัวละ ซี เอ็ม นะครับ ฝากทุกท่านติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้รับชมภาพมุมสูงต่อเลยนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับ